สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็ยังเก็บเต็นท์เหมือนเดิมนะคะ
ของของหมู่ห้านะห้าหลัง ห้าหลัง ห้าหลังเขามานะแต่ว่าเขามาที่หลังไม่รู้ บ้านห้วยน้ำเพียงนะมาเมื่อนั้นนะ
เพราะว่าตะลุมพุกนี่ใหญ่เลยนะครับบังก็
วันแรกนะ สามแล้วก็ไปเอาอีกวันแรกวันนั้นอีกสอง
หลังเข้ามานี่ก็เต็มๆแล้วนะครับ
อืมห้า มองเก้า อ่ามองมองเดียวกันนั่นแหละ
ครับประมาณห้วยน้ำเพียงนะ
อ่าโอเคห้าหลัง
ก็อันที่สองแล้วนี่อีกสามเนี่ยสะ
เอ้ยนี่ตัวนี้ก็แม่นนี่
สามเออ
มันมีอีกสอง
เต็นท์เยอะมาก
สองหลังมือที่สองนะ
จำไม่ได้
อ่าตอนนี้กำลังถามกันนะคะเนาะ
วันแรกสามวันที่สองไปเอาอีกสอง
เป็นห้า เออหนึ่งสองสามสี่ห้าสองอันนั้นใช่เขาจำได้อยู่ อันนี้ก็ใช่นี่
เต็นท์ขาวอันนี้มันของจำปาดงมันมีป้ายอยู่นะ
เออเต็นท์ขาวจำปาดง เต็นท์ลายนะคะของบ้านไอ้นี่นะ
ห้วยน้ำเพียงตัวนั้นเขามาอยู่ แต่ว่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ
โอ้แม่เบ้น ทะเบียนรถนี่เหมือนรถค่อยจังเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วทะเบียนนี่
นี่นี่มันคือกันเลยได้
ลำเลียงตรงนี้ด้วยนะครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเลยนะคะบาท
เดี๋ยวก็มาดูบริเวณกวาดสายตาไปเรื่อยๆนะครับเราก็ได้เห็นนะครับทีมงานของเราทั้งให้กำลังใจทั้งเข้ามา
เอาห้วยน้ำเพียงเอารถมาใส่เลย ว่างว่าง
เอาแล้วนะคะตอน
เอารถออกมาใส่เลย
เอารถมาใส่เลยหุ่นน้ำเที่ยงนะคะ
เออเอาขึ้นรถเลยนี่
เดี๋ยวลุงหวังกำลังเอามาเดี๋ยวแกถอยแกถอยมา
พูดทางนั้นก็แม่นหมด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอยู่ตรงนี้ก่อนพวกคุณน่ะ
เอาแล้ว
ตอนนี้ไปไหน
มามามา
<laughs> ลุงหว่างจะถอยมาอยู่
กระดามมา
มีมวยแล้วบ่จะมีมวยแล้วเอาเลยเชียร์เต็มที่
ดี
เอาตั้งแต่ตีสี่
ถอยมาเลย
ตีสี่
ขึ้นพวงมาลัยคน
โอ้เสียงจนไม่มีแล้ว
ดามา
วันนี้ว่าจะเอาไปส่งกกอกนะ งานเสร็จแล้วนี่
พอพอได้คนเต้นแล้วพอ
เอ๊บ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 
เต้นอื่นนะ
เอ๊บ
พอ
พอ
สีรถบรรทุกนะ
เอาเชิญเลยครับ เชิญทุกท่านเลยนะครับ
โอ้ยนึกว่าจะถอยไกลเนาะโอ้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มีภาพ
ย มันจะไม่ถึงแปดนาทีใช่ไหม
เราจะไม่ได้สร้างภาพ
เดี๋ยวไม่ได้เออเดี๋ยวไม่ได้ภาพ
เดี๋ยวมันจะสร้างภาพไม่ได้ พวกเราไม่อยากได้ภาพเหรอคะ เออ ต้องได้นิดๆหน่อยๆก็เอานะคะ
อ้าว
โอ้
เจ้าอย่าว่าดูนะความอยากร่ำมวยโบราณนะ เออเห็นโบราณมวยโบราณเมื่อคืนนี่นะ
วันนี้ช่างดำก็กลับแล้วเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ยังหมดเลยเมื่ออย่าเพิ่งเมื่อเลย
บอกบอกบลู
นะ
อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องอนาคตเลยครับ
เอายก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 
นี่ยังอยู่นี่
ยก
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
โอ้เดี๋ยวก็ลำมวยโบราณได้นี่
โอ้ย สปอน
เอาเอา
จะเอาจะเอาไว้เนี่ย
มีเซลกันเล่นนะคะ เอฟ ซี โอ้ย นับด้วยนะคะ
อ้าว ป๊าติดลายจะน้องยี่สิบแปด
ทราบแปดตูฮันเดค่ะเพิ่นกำลังเสร็จมาอยู่
ขออนุญาตเช็คก่อนนะจ๊ะ
เข้าได้หมดแกก็
มันสุดยอดมากค่ะ
ตรงนี้ก็ใช่ อ่ะมันสูง โอ้น่าจะเยอะอยู่นี่ข้างหลังนี่ก็ใช่หมดนี่
อยู่ในห้อง เราเก็บไว้อย่างดีอยู่หน้าห้องไม่หายไม่เหี้ยไปใส่
มันไปได้ไหมคันเดียวมันไปหมดไหม
เอาข้างหลังก็ได้ครับข้างหลังก็ได้ ด้านหลังด้านข้างก็ได้เพราะว่าเชือก
แน่นอนอยู่ป้านะกับแม่นนะ
อันนี้สองอันนี้บอก
เอาตรงนี้เลยนะครับอาจารย์เออ
มันมีปลาอยู่หอนอพ่อนี่
โอ้โหนทนะย่อมาจาก
ตัวไม้ตัวไม้
นั่นนั่นมองนึงนั่นนั่นไปเอามาแล้วนะฮะ
อ๋อโหนทย่อมาจากห้วยน้ำเที่ยง <laughs> โหนทย่อมาจากห้วยน้ำเที่ยงเนาะโอ้ ฟังไม่ได้สังเกต <laughs> เออถ้าแบบนี้เยอะเลยป้าป้าไทยบ้านบอกว่าโหนท
อ่านให้ดูได้หัวหน้าที่นะ
<laughs> ห้วยน้ำเที่ยง
พี่หัวหน้านะนี่
ที่หัวหน้าก็ใช่บ่ <laughs> โอ้ย
เอาคำคำนะคะซี อันอันนี้ สอนฤาษีหรือเปล่า
อย่าตามแต่เอาไปทุทีบได้
สอนฤาษีหรือเปล่า เออเออไปทำผมได้เลยแกไปนะ
เมฆฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
เบ้ไว้ก่อนเด้อถามไปก่อนบอก
เดี๋ยวถามซะก่อนว่ามันแมนจะบอก
ไอ้นี่ไม่ใช่สรศรีน้ำเที่ยง น้ำเที่ยงนะครับ
วางไว้ก่อน
เพื่อเพื่อนแบะไปส่งเลยสันนั้นน่ะ
เอาแบกไว้แบกไว้ก่อน
อย่าให้ผมเที่ยงนะครับ เที่ยงแล้วมันเหนื่อยนะครับ
ให้สรุปได้ก่อนว่าเป็นบัตรของไหนของที่ไหนค่อยมา
ไอ้ ห้วยห้วยน้ำเที่ยง
เออ
อันนี้ก็ห้วยน้ำเที่ยง
อ๋อคนจำได้บอก
หมดหรือยังคราวนี้
ค่ะ
ตัวนี้นะกี่ตัว
เอามัดเลยมัดเลยพอแล้วรถรถลุงวาง
แม่นแม่นแม่นเมิดไอ้แม่นเมิดเขาเอาจนนอ
แมนเบิร์ด
ยี่สิบแปดตัว
หอนอทอหมดก็คือหมดละ
หมดเลย
เออ
เออมันมีตัวใดเอาหอนอทอเข้าหมดเลย
เออ
อ่า
เอาลุงวางมัดเลย
ว่าโอ้
มัดเลยพอแล้ว
ยี่สิบเอ็ด
บอทางหน้าดิทางหน้าดิ
อย่างนี้บาทเด้อ
ทางหน้า
งานนี้ เอฟ ซี ลุยเต็มที่เลยนะ
บอทางหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังทางหน้าที่เพิ่นเอาไปปูไอ้ที่
เหรอ
เออมีใช่หมดละแบบนี้นะ
หน้าลานองค์ปู่นะ เอออยู่ทางหน้านะ
ตัวนี้สิบเจ็ด
ตรงหน้าองค์ปู่นะที่เพิ่นเอาผ้า
อันนี้สิบเจ็ดอันนี้สิบเอ็ดเนี่ยเออ
ผ้าเหลืองคลุม
รวมนี่หนึ่งไง
ปาฮันนี่ จะเอาไปไหนมาม่าคะ
มาแจกเพื่อนๆเป็นของฝากนี่ล่ะ
โอ้เป็นของฝากเพื่อนๆ
จ้าเป็นของฝากเพื่อนๆ
โอ้โห จัดให้เลยนะคะ เป็นชุดๆเลย
จ้าชุดๆนะคะ
แจกเพื่อนๆนะคะ
จ้า สรศรี แล้วก็ทีมงานของกกอกเห็นบอกว่า
อืม
ยี่สิบ
โอ
ยี่สิบเนาะก็
้
ถ้าว่า มันจะคบกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
โอ้จ้าตามนั้นแหละหมดแค่หมด
แม่ออฟก็จะเดี๋ยวจะฝากไปให้หลานเขยเด้อ
บอ
เออน้ำเย็นน้ำเย็น
ฝาก
ถ้าจะฟังให้ร้านคืนนะพูดน้องหมิวไปด้วยนะ เออเพราะว่าเดี๋ยวจะเอากลับวันนี้เลย
เอา
เอากลับไปเฝ้าสวนไผ่เลย
มาว่าสวนผัก
มื้ออื่นมื้ออื่น
เมื่ออื่นว่า
เออ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋า เออ
ไปซื้อเอาไหม
กลับไปไหมหมิว โอ้ทำไมสะพายค่อยประสายหัวปานปวกแล้วบัดนี้ นี่
ยังก็ไปนั่งคดจงเหงา
นั่งขุดแล้ว เพราะว่าจะเอากลับกกอกแล้ว
เออได้ได้
หมดแรง ทำไมโทรศัพท์กับไอ้นั่นห้อยตั้งแรงอย่างนั้น มันมีที่ตั้งไหม
เอากระตุ้นท่าท่าน่ะไปแล้ววะ
พูดไปแล้วเห็นนั่นกับตายกับบ่ได้นะ
อืม เอาตุดไปติดติดทำดีๆเดี๋ยวมันรูดมันตก
เห็นดีๆเห็นดีๆเห็นดีๆ เออมันโตเห็นดีๆตั้งขึ้นได้เออเออเห็นดีๆ
โอ้เป็นกุลสตรีหรือเปล่าไม่แต่โอ้ยโอ้ยลูกสะใภ้ก็
โอ้ ยโอ้ยไม่ละโอ้ยโอ้ยนะ
โอ้ยคันบอกให้มาเอาก็ตกข่าวมันสิว่าทีมให้คอยกินซะบอก <laughs>
คุณคุณสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะนะคะ
โอ้ย มีเซลแล้วนะคะเอฟซี
อาลูกข้าวเหนียวสวัสดีจ้านะคะยายอันนี้ชิดหายไปไหนยังอยู่ค่ะยังอยู่เพิ่งมากินข้าวแล้วก็
โอ้ยโอ้ย นี่นะคะเตรียมจัดนะคะ
เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะคะ
ป้าฮันนี่ก็เตรียมเอ่อของฝากให้กับเพื่อนๆนะคะที่เก็บเต็นท์
อ่ะ จ้า
เก็บอะไรต่างๆนะคะ
จ้า แล้วก็ที่โค้งน้องนานี่แหละเพื่อนเรากันเองนี่แหละเผื่อจะกินเนาะ
ใช่ ทุกคนทุกท่าน ใช่ หิวก็
หิวก็กิน
น้ำร้อนก็มีเรียบร้อยนะคะ
มีนะคะนะ ก็มี
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปขำๆนะคะแซวกันเล่นเด้อค่ะ เอฟ ซี ไม่ใช่เอ่อ เป็นจริงเป็นจังนะคะแซวกันเล่นม่วนๆขำๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ